ก็สวัสดีครับ ผมว่าในบรรดาเครื่องมือช่างเนี่ย หินเจียนะครับโดยเฉพาะหินเจียสี่นิ้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเครื่องมือของช่างที่ มีการดัดแปลงไปใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับ มันมีอุปกรณ์ต่อร่วมเยอะนั่นเองนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับผมสั่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ เป็นชุดอะแดปเตอร์นะครับตัวแปลง เจ้าหินเจียสี่นิ้วนี่ให้เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยรูปร่างมันนะฮะ ตัวแคะแซงแงะนะครับเนี่ยฮะแคะแซงแงะนะครับ อันนี้จะมาประกอบกันนะครับว่า มันประกอบแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ นี่ครับแกะกล่องออกมานะครับ แกะกล่องออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับนี่ครับ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ คู่มือ หนึ่งเล่มนะครับภาพประกอบในการ ประกอบเพื่อนำไปใช้งานนั่นเองนะครับนี่ครับนี่ครับ ชื่อมันนะครับอ่านเอานะครับพี่น้องนะครับอะแดปเตอร์นะครับก็คือตัวแปลงนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเอา ใบตัดอะไรต่างๆของหินเจียออกให้หมดนะครับ นะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ออกนะครับเอาออก วิธีการประกอบก็ดูตามรูปนะครับค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับ หนึ่งสองสามนะครับขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าจนถึงสิบสองขั้นตอนนะครับมีทั้งหมดสิบสองขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับดูตามรูปเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ พวกชุดประแจเนี่ย ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ชุดประแจนะครับสำหรับประกอบนะครับ อันนี้ประแจ น่าจะเป็นเบอร์สิบสองนะครับตัวนี้ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ ตามรูปนี่ก็คือตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับใส่เข้าไปนะครับ ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับนี่ฮะ ดูตามรูปนี่ทุกท่านต้องประกอบได้แน่นอนนะครับไม่ยากนะครับ เอาตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ฮะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปที่แกนของหินเจียนั่นเองนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับเอาด้านนี้ขึ้นมานะครับพี่น้องนะฮะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับเอาด้านนี้ขึ้นมานะครับด้านที่มันเป็น เหลี่ยมนี่ครับขึ้นมา ก็หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ ชุดประแจเขานี่ฮะ ล็อกให้แน่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ตามรูปนะครับก็ประกอบชุดตัวนี้นะครับ กรอบตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ หมุนไว้พอลุ่มหลวมนะครับยังไม่ต้องหมุนแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สวมลงไปนะครับ เอาไอ้ ตัวติ่งสี่ติ่งนี้หงายขึ้นมานะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ติ่งสี่ติ่งต้องหงายขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว ก็มาสวมเข้ากับหินเจียเรานะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ล็อกนี้ไว้ก่อนนะครับ ล็อกนี้ไว้นะครับ ยังไม่ขันให้แน่นนะครับทีนี้เราก็ ยึด เจ้านี้กับ หินเจียเรานะครับ ก็โดยการขันน็อตหกเหลี่ยมนี่ให้แน่นนะครับด้วยชุดประแจที่เขาให้มานะครับ นี่ครับนี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับไม่ยากนะครับ ทีนี้เราก็ จะมาดูว่า ประสิทธิภาพที่ได้นี่มันจะเหมือนกับเครื่องที่เขาทำมาโดยเฉพาะไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้เราใช้กำลังมอเตอร์ต่างๆจากตัวหินเจียนะครับ เพื่อทำให้หินเจียของเรานี่สามารถใช้งาน ได้หลากหลายนะครับ ในงานในงานช่างนะครับมันก็ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวมันโดยตรงนะครับอันนั้นก็ประมาณ พันกว่าบาทนะครับอันนี้เราก็สั่งซื้อมาในราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับแน่นแล้ว ไม่ยากครับทีนี้เราก็จะมาดูใบใช้งานมันนะครับ ใบใช้งานมันจะให้มา สามอย่างนี้นะครับตัวนี้ตัวขัดนะครับเนี่ยตัวขัด กระดาษทราย อันนี้ตัว ตัวตัด จะให้มา เบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็กนะครับ ผมจะลองเบอร์ใหญ่ก่อนนะครับจะลองเบอร์ใหญ่ แล้วก็ไปลอง ตัดดู มันจะตัดได้ไหมนะครับเคยเห็นคลิปที่เขาใช้ตัดตะปู ตัดไม้ตัดท่อ พี วี ซี นะครับ อันนี้ก็ เอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับนะฮะ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับจะลงล็อกพอดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับการประกอบนะครับคล้ายๆไหมครับคุ้นๆไหมครับเหมือนกับเครื่องที่เขาทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทดสอบใช้งานดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมนะครับนี่ครับประกอบไม่ถึงห้านาทีนะครับง่ายๆนะครับ เอ่อผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ใช้คู่กับหินเจียร สี่ นิ้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือช่างที่ มีอะไรมา support เยอะแยะมากมายนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็จากพี่จีนเรานี่นะครับ เลยได้ใช้ของพวกนี้นะครับ ก็ประกอบง่ายๆครับไม่ถึงห้านาทีก็สามารถประกอบได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ